ครับ ก็ทีมลำพูนก็เป็นทีมน้องใหม่นะครับ เพิ่งเป็นปีแรก เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าตอนนี้เรามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ พอครั้งแรกที่เราตั้งทีมเมื่อต้นฤดูเราก็ ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้ด้วยซ้ำนะครับ ก็รวบรวมพวกที่รักฟุตบอลมาแล้วก็ต่างๆ ก็ค่อยสร้างกันมา แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกแมตช์ที่มีเราเล่น แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพัฒนาทีมของเรา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงระดับนี้ซึ่งผมก็คิดว่าทั้งสี่ฝ่ายที่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารนะครับ ฝ่ายทีมนะฮะฝ่าย กองเชียร์และฝ่ายสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้ทำงานร่วมกันมาอย่างอย่างดีนะครับที่ที่ที่สามารถมาถึงจุดขนาดนี้ได้ แล้วก็ พวกที่จะต้องให้เครดิตมากที่สุดก็คือกองเชียร์นะที่พยายามที่จะเชียร์ทีมแล้วก็ผลักดันทีมให้ ให้เดินหน้าตลอดนะครับ แล้วก็ เรามาสามารถมาถึงจุดจุดนี้ได้ แล้วก็คิดว่ากองเชียร์ของเราจะจะเดินหน้าแล้วก็ เชียร์เราเพื่อจะให้ไปให้ไกลที่สุดนะครับครับ
ในสายนี้ฮะ ในสายนี้คิดว่า ทีมไหนมาแรงที่สุด
อ๋อ พอระดับนี้ผมคิดว่าก็ต้องพอๆกันนะฮะเพราะว่าดูตามสถิติการแพ้ชนะต่างๆ
อ่า
แล้วก็ มันก็ไม่มีทีมไหนที่ undefeated นะคือคือไม่แพ้นะฮะมันก็มีแพ้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ผมคิดว่าก็พอๆกันดูมองข้ามทีมไหนไม่ได้เลยนะครับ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 
สำหรับในสนามตอนนี้นะฮะมัน
ครับ
ไม่ไหวแล้วคือเต็มตลอดเลย
ครับ
จะมีวิธีการหรือว่าจะมีสปอนเซอร์มาทำให้เยอะขึ้นไหมครับสำหรับคนดู
ก็ตอน ตอนนี้ก็รู้สึกพอเราได้เข้าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ปรากฏว่าสปอนเซอร์เขาก็เขาก็เริ่มเริ่มสนใจกันขึ้นมานะครับพร้อมทั้ง แฟนคลับเราเยอะขนาดนี้ก็ก็สนใจขึ้นมาแต่คิดว่า ในเรื่องของสนามเนื่องจากเป็นสนามของอบจนะฮะเราก็คงจะต้องให้ อบจผลักดันงบประมาณต่างๆมาลงเพื่อต่อเติมสนามต่อไป ในส่วนของสโมสรเองเราก็ เราก็ได้จากการซื้อ อัฒจันทร์ที่เราเพิ่มเติมขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ต้องไปเช่านะฮะก็ก็ก็จะได้เอาค่าเช่านำมาซื้อให้คุ้มค่าขึ้นนะครับให้ให้ให้เป็นถาวรต่อไปก็
ครับ
ก็คิดว่า แฟนคลับต่างๆก็ก็จะสามารถ มี ที่เพิ่มขึ้นนะครับในการเชียร์
ก็ฝากแฟนบอลหน่อยฮะตอนนี้ฟุตบอลไทยกำลังบูมแล้วก็ช่อง เอส เอ็ม ที วี ด้วยนะฮะ
ครับผมครับครับ ก็ตอนนี้ก็ก็ดูกันตลอดนะฮะผมคิดว่าสื่อมวลชนมีมีส่วนมากตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะมองด้านไหนนะครับอ่า อ่าไม่ว่าทั้งทางบวกทางลบทุกอย่างก็เป็นถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ให้ ให้ ฟุตบอล fever ของบ้านเราเนี่ยได้ได้ก้าวขึ้นไปแล้วก็ ตอนนี้ในส่วนของลำพูนนะนะที่ผมบอกกับโค้ชว่าที่ผมต้องการไปแชมเปี้ยนลีกเพราะผมต้องการเล่นอีกห้าแมตช์ในเกม เพราะว่าคนลำพูนอยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ใช่
ถ้าหมดแล้วไม่รู้ไม่มีฟุตบอลให้ดูนี่เขาเขาเขาทำทำอะไรไม่เป็นนะฮะก็นอนไม่หลับอะไรต่างๆวันนั้นไหมพอตอนนี้พอได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วเขาไม่ ไม่ไม่กลัวว่าจะแพ้ชนะจะได้เป็นแชมป์เลยเขาไม่สนใจขอให้ได้อยู่ในบ้านอีกห้าเกมแล้วได้ไปนั่งอยู่กับคนข้างๆซึ่งไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วก็ไปเชียร์ทีมเดียวกันนะมีความสมัครสมานสามัคคีแล้วเป็นการเพิ่มต่อยอดไปถึงการในการทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกันต่อไปซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่ดีสำหรับสำหรับบ้านเมืองด้วยครับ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 
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวว่างๆ